ที่พยายามทำให้ครอบครัวผมอ่ะ
คลิปนี้เราก็มาฟังลุงต่อเนาะค่ะเนาะ
ต้องมารับเรื่องที่ผมไม่ได้ทำเนี่ย
ว่าลุงสิเว้าหยังต่อไปกับข่าว
ผมก็ขอภาวนาให้
นักข่าวช่องแปดเด้อค่ะนี่
ครอบครัวนั้นให้มัน
ก็มาฟังต่อเด้อค่ะ
อ่า สิ่งที่เขาพยายามทำกับครอบครัวผมน่ะให้มันย้อนกลับไปครอบครัวเขาร้อยเท่าพันเท่าแหละตามที่ผมเคยอธิษฐานนั่นแหละ ผมเชื่อว่ากฎแห่งกรรมมันกำลังทำงานอยู่ ถ้าท่านไม่เชื่อท่านก็ลองทำดู ครับ
ลุงลุงคะมันมีประโยคที่บอกไหมคะว่าเอ๊ะถ้าลุงไม่รับสารภาพในวันนั้นนะคะเอ๊ะลุงอาจจะโดนจับกุมตอนไหนอะไรยังไง
ผมไม่กลัวครับเรื่องนั้นน่ะ
มันมีไหมมันมีอยู่
มันก็พยายามพยายามท่านก็พยายามพูดพูดไปแนวทางแนวทางนั้นแหละให้พูดความจริงเถอะให้พูดความจริงเถอะประมาณนั้นแหละ ซึ่งผมก็บอกว่าผมพูดความจริงไปหมดแล้ว
ก็คือเหมือนให้ยอมรับเถอะให้ยอมรับเถอะประมาณ
ท่านจะเชื่อไม่เชื่อมันนั่น ประมาณนั้นครับประมาณนั้น ซึ่งมันเป็นอ่า มันเรื่องนี้มันเกิดตั้งนานแล้วแหละ แต่มันก็ทุกครั้งที่เจอท่านก็มักจะพูดอย่างเงี้ย ท่านไปเชื่อ พยานแวดล้อมมากกว่าคำพูดผมไง
ค่ะ
ผมก็เลยอยากถามท่านว่า ชมพู่หายอยู่อีกที่นึงอ่ะ แล้วท่านมาสอบอยู่บ้านหลังเดียวเนี่ยมันถูกต้องเปล่าแล้วผมอยู่ข้างนอกบ้านเนี่ยหมู่บ้านเนี่ยชมพู่หายผมยังไม่เห็นเลยชมพู่ไปไหนผมยังไม่เห็นเลย ถามว่าผมรักชมพู่รักหลานตัวเอง ได้ไปนู่นไปนี่ได้ คนใกล้ชิดนั่นแหละที่อุ้มชมพู่ได้โดยที่ไม่ร้อง มันไม่ใช่ผมคนเดียวที่อุ้มชมพู่ได้ จริงๆแล้วชมพู่อ่ะแทบจะไม่ให้ผมอุ้มด้วยซ้ำไป น้อยครั้งนักที่จะได้อุ้มชมพู่น่ะ เพราะชมพู่น่ะกลัวผมนะไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าชมพู่จะให้ผมอุ้มง่ายๆนะไม่เชื่อถามป้าแตนดู แต่ชมพู่มาทุกครั้งก็ถามหาลุงได้อุ้มบ้างบางทีก็บางทีก็ พาไปซื้อขนมอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยชมพู่ก็จะให้อุ้ม ส่วนใหญ่มาที่บ้านชมพู่ก็จะถามหาลุง
ค่ะ
แต่พอลุง มองปุ๊บชมพู่ก็จะวิ่งไปเล่นกับพี่โอมไปเล่นกับป้าอย่างเงี้ย
แต่ถือว่าลุงก็ไม่ได้มีความแบบ ตกไม่ได้มีความกังวลใจหรือว่าวิตกอะไรใช่ไหมลุง
ก็ไม่ได้วิตกครับผมก็บอกแล้วความจริงก็คือความจริง ผมก็อยากให้ทุกคนที่ เห็นเหตุการณ์น่ะ เห็นเหตุการณ์มันชมพู่หายน่ะออกมาพูดความจริงสักทีเถอะ คนอื่นจะได้ไม่ต้อง